วันอังคารนี้ผมจะเชียร์สเปอร์สสุดหัวใจ ไค ฮาแวร์ตซ์กองหน้าตัวเก่งของอาร์เซน่อลออกมาเผยว่าเขาจะขอเป็นแฟนตัวยงของสเปอร์สในเกมที่ทัพ ไก่เดือยทอง จะดวลกับเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันอังคารนี้ โดยสถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกโค้งสุดท้ายเวลานี้อาร์เซน่อลที่บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้เวลานี้ไอ้ปืนใหญ่ขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งด้วยการมีแต้มนำแมนซิตี้อยู่หนึ่งคะแนน อย่างไรก็ตามทัพเรือใบสีฟ้าจะมีเกมตกค้างที่จะบุกไปเยือนสเปอร์สในคืนวันอังคารนี้ ซึ่งหากทัพไก่เดือยทองเก็บผลชนะหรือเสมอได้จะทำให้อาร์เซน่อลไม่โดนซิตี้แซงจ่าฝูงก่อนเข้าสู่เกมสุดท้ายในสุดสัปดาห์นี้ ล่าสุดไค ฮาแวร์ตซ์ที่ทำแอสซิสต์ในเกมชนะยูไนเต็ดเผยว่า ผมจะเป็นแฟนตัวยงของท็อตแนมในเกมวันอังคารนี้เราทุกคนต้องเป็นเช่นนั้น ดังนั้นเรามาหวังสิ่งที่ดีที่สุดกันเถอะ สำหรับอาร์เซน่อลเวลานี้มี แปดสิบห้า แต้มและเก็บชัยชนะได้ถึง ยี่สิบเจ็ด นัดดีกว่าตอนเป็นแชมป์ไร้พ่ายเมื่อปี สองพันสี่ ด้วยซ้ำ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเม้นมาพูดคุยกันได้นะ